เฮ้ยได้ข่าวว่าออกรถมาใหม่แล้ววะ ใช่แล้วแรงกว่ารถแกแน่นอน แบบนี้มันต้องวัดกันสักหน่อยแล้วเว้ย โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA 5 Real Life กันอีกแล้วนะครับผมพบกับเจ้าตูคนเดิมนะฮะพอดีว่าเอารถไปซิ่งมานะครับแล้วก็แบบว่ายางแตกครับผมแต่ไม่มีตังค์ไปเปลี่ยนยางนะฮะกลับมาหาพ่อพ่อก็ไม่อยู่ไม่รู้พ่อไปไหนนะจะขอตังค์พ่อซะหน่อยเดี๋ยวไปหาพี่ตีดีกว่าไป ขับแบบนี้แหละทุกคน <laughs> ขับแบบหมดยางไปนี่แหละนะครับผม ยางแตกมานะฮะเนื่องจากเอาไปเหินมานะครับผม ยางแตกเฮ้ยเอาไป drift ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยจะว่าไปมันก็เหมือนจะ drift ได้เลยเนี่ย ไปจะไปหาพี่ตีดีกว่าไปขอตังค์พี่ตีไปเปลี่ยนยางก่อนนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีตังค์นะครับเฮ้ยมอไซค์ drift ได้ว่ะทุกคน ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับผมนี่เป็นไง drift ไป drift มานะฮะ โคตรเฟี้ยว พี่ตี พี่ตีอยู่เปล่าวะเนี่ย พี่ตี พี่ชายสุดที่รักต้องขอยืมตังค์หน่อยประตูไม่เปิดเดี๋ยวขอเปิดเองเลยละกันนะครับผมประตูนี้มันต้องเปิดแบบนี้นะครับมันเป็นสูตรนะฮะ <laughs> พี่ตีพี่อ้าวพี่ตีพาใครมานอนวะเนี่ยเดี๋ยวนั่นพี่ดาไม่ใช่เหรอมีอะไรวะตู่ คนกำลังจะหลับจะนอนพี่ตีแล้วพี่ดามาอยู่กับพี่ตีได้ยังไงอะเอ้าตู่ไม่รู้เหรอว่าเรากำลังคบกันอยู่ไปคบกันตอนไหนอะพี่ดาของผมอะพี่ตีจะมาแย่งพี่ดาไปจากผมไม่ได้อะไรของมึงวะมึงเมาปะเนี่ยตู่ไม่รู้แหละไอ้ตีมึงไม่ใช่พี่กูต่อไปเนี้ยกูจะไม่เรียกมึงว่าพี่แล้วมึงกับกูขาดกันตั้งแต่วันเนี้ย เอาไอ้ตู่ เดี๋ยวมาคุยกันก่อน มึงไงมึงชอบพี่ดาเหรอไม่รู้แหละกูจะไม่คุยกับมึงอ้าวไอ้ตู่มึงจะไปไหนไอ้ตู่ อ้าวชิบหายแล้วน้องกู โอ้รักสามเศร้าเราสามคนเดี๋ยวเคลียร์ก่อน พี่ดามาเคลียร์กันก่อนดิพี่ดา พี่ก็ลืมบอกไปเลยว่าตู่มันชอบพี่อ่ะมันมาขอพี่เป็นแฟนอยู่อาชิบหายแล้วไงแล้วพี่ตอบกลับไปว่าไงอ่ะพี่ก็ตอบกลับไปว่าให้โตก่อนแล้วค่อยมาขอพี่ใหม่อ๋อนึกว่าผมแย่งแฟนน้องซะละแล้วยังไงเนี่ยผมต้องไปง้อน้องไม่ได้พี่ดาไม่ต้องไปง้อหรอกไม่เกิน2 ชั่วโมงเดี๋ยวก็หายอุ้ยแต่ผมเป็นห่วงน้องว่ะยังไงก็เดี๋ยวผมไปง้อน้องกันนะพี่โอเคโอเคเอาละครับเดี๋ยวให้เจ้าตีไปง้อน้องก่อนนะครับผมจังหวะนี้ฮะน้องวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปง้อน้องก่อนโอ้โหน้องเครียดแน่เลยนะ ไอ้ตู่มานี่ก่อน มาคุยกันก่อนไม่เอากูไม่คุยกับมึง กูเข้าใจว่ามึงอกหักอะแต่พี่เขาไม่ได้ชอบมึงนี่หว่าทำไมพี่เขาจะไม่ชอบกูพี่เขามีใจให้กูมึงก็แหละมาแย่งแฟนกูใจเย็นตู่สาวๆมีอีกตั้งเยอะแยะฉันพาไปจีบใหม่ก็ได้คนนี้ฉันจีบแล้วแต่เขาก็ชอบฉันด้วยแกทำใจซะเถอะนะไม่ทำใจอะไรทั้งนั้นแหละมึงแย่งแฟนกูไอ้ตีมึงไม่ใช่พี่กูต่อไปนี้กูไม่เรียกมึงว่าพี่อีกแล้วผู้หญิงก็มีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นคนนี้ด้วยคนนี้กูจองก่อนมึงอีกเอางี้ละกันตู่เดี๋ยวฉันให้เงิน10,000เลยเอาไว้เป็นค่าทำขวัญเมื่อกี้ว่ากูนาเงินเลยไอ้ตี50,000ไปเงินมันไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างนะเว้ยอ่ะ100,000โอเคผมไม่โกรธพี่แล้วพี่เป็นพี่ที่ดีที่สุดในโลกเลยดีมากน้องรักให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โห น้องเราก็ไม่ค่อยน่าเงินสักเท่าไหร่นะครับผม ให้50,000ไม่เอาพอ100,000มันเอา ไอ้มันมีแผนนี่หว่าไอ้ตู่มันน่าจะมีแผนนะแผนหลอกเอาตังค์เราแน่เลยว่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวแล้วไง เฮ้ย ไอ้ตู่ยังไงเนี่ยทำไมรถยางแตกวะพอดีว่าผมเอารถไปแข่งกับเพื่อนมาพี่แล้วไปเหินเนินตรงนั้นน่ะตรงที่ผมพาพี่เหินเนี่ยแล้วยางมันก็แตกไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไปเปลี่ยนให้ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเองเอาตังค์มาเลย100,000เอาตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยมาจ่ายมาซะดีๆเออจ่ายก็จ่าย100,000ใช่ไหมเอาไปเลยนี่1ปึ้งแบงค์พันล้วนขอบคุณมากพี่ตีพี่ขอโทษนะตู่ที่พี่ไม่ได้บอกว่าคบกับตีอยู่อ่ะไม่เป็นไรพี่มันเป็นสิทธิ์ของพี่อยู่แล้วผมรู้ว่าพี่ไม่ได้ชอบผมผมทำใจแล้วเดี๋ยวผมไปจีบสาวอื่นก็ได้ เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นเจ้าสมหมายกันบ้างนะครับผมเนื่องจากหลายคนต้องถามหาค่อนข้างเยอะนะครับพี่อาจเล่นตัวละครเก่าๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะไปเดี๋ยวนี้สมหมายก็จะเอารถไปซิ่งนะครับผมรถคู่ใจสมหมายก็คือ Toyota Hilux Revo Z Edition นั่นเองนะครับผมคันนี้ก็แต่งมาเต็มเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะฮะประตูก็เป็นประตูคาร์บอนนะครับล้อ TE37 นะครับผมแล้วก็เบรก N-Race ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะนะแล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นฝาท้ายคาร์บอนเหมือนกันนะครับแล้วก็ท่อไทเทเนียมนะครับโอ้ฟิวฟ้าวนะครับคันนี้แต่งเต็มครับแต่งเต็มนะเบาะนี่ก็เป็นเบาะบลายนะครับมีถังไนตรัสอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยซิ่ง3ก้านนะครับผม ฟิวฟ้าวนะครับผมไปเดี๋ยวเราเอาเจ้า Revo Z Edition ไปซิ่งกันดีกว่านะครับผม นี่โอ้โหแบ็คไฟมาเต็มนะฮะ โอเค โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหออกตัวโอ้โหดิฟอะทุกคน นึกถึงตอนสมหมายไปส่งหมูเลยว่ะ <laughs> ใครเคยดูสมหมายไปส่งหมูบ้าง คลิปนั้นนี่เป็นคลิปที่คนดูค่อนข้างเยอะนะครับผมเป็นล้านวิวเลยนะฮะ ขับรถส่งหมูนะโอ้โหแบบดิฟเหมือนทาคุมิเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปรับสาวนี่ว่ะ รู้สึกว่าสาวจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เหมือนจะอยู่ตรงนี้ผมไปรับสาวแป๊บนึง เราจะมาซิ่งรถคนเดียวมันก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจใช่ไหม นะแล้วก็เราต้องไปรับสาวนิดนึงนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าอลิสหายไปไหน <laughs> อลิสเลิกกับสมหมายไปแล้วนี่ฮะไปหาสาวดีกว่าไปรับสาวไปรับสาวไปรับสาวไปซิ่งรถด้วยนะครับ ซิ่งรถก็ต้องตอนกลางคืนนะครับผม เย็นดีนะเย็นดีไม่ร้อนไม่ร้อน เฮ้ยเลยยังเลยแล้ว เดี๋ยวขอกลับรถแป๊บนึงชวบ มาแล้วจ้า สมหมายทำไมมาช้าจังเลยอ๋อพอดีท้องผูกอะ เลยมาช้านิดนึงขอโทษด้วยนะไม่เป็นไรให้อภัยมาครับมารับดาไปเที่ยวดีกว่านะครับผม นะ นี่ มารับสาวสวยไปซิ่งรถด้วยกันนะครับเอาละฟอดฟอดฟอดโอ้โหออกตัวแค่ออกตัวก็ล้อฟรีแล้วอะทุกคน อะไรจะแรงขนาดนั้นนะครับผม ไปซิ่งรถกันดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้จะไปแข่งรถกันที่แดกมีดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า Toyota Revo นี่จะทำได้กี่วินะครับมาถึงก็ได้คิวแข่งเลยครับผม จังหวะนี้ไม่รอครับเข้าคิวรอเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็ burn ยางก่อนเลย burn ยางก่อน burn ยางก่อนเจอกับใครไม่รู้เจอกับรถบ้านๆโอ้ ชิวๆครับชิวๆบอกเลยว่าเราชนะได้สบายๆนะครับผม <laughs> โอเคมาเจ๊พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูซิว่ารอบแรกเราจะได้กี่วินะครับผม 3 2 1 ไป โอ้โหออกตัวไม่ดีแล้วไอ้นั่นมันมายังไงของมันวะเนี่ย ไปครับผมจังหวะนี้ขอดูหน่อยสิว่า รถเราจะได้ประมาณกี่วินะครับผม ออกตัวไปแล้วแล้วก็เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วก็ซวบเข้าไปครับ15วิครับผม เฮ้ย15วิเลยเหรอ เฮ้ยผมว่ามันน่าจะได้สัก12 13อะไรอย่างงี้นะ เหมือนมันตันแค่200กว่าๆนะทุกคนสงสัยอันนี้ปรับ low boost มานะครับผม เดี๋ยว high boost นี่น่าจะได้เยอะกว่านี้หน่อย คิดว่านะคิดว่า อันนี้ high อันนี้ low boost นี่ low boost low boost ก็ boost ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ได้15วินะครับเดี๋ยวรอคิวก่อนเดี๋ยวรอคิวเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผมวันนี้รถเยอะมากนะครับรถเยอะจริงนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับมาตอนกลางคืนนะครับผมได้เจอรถค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีรถแลมโบอะไรด้วยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะโอเคถึงคิวแล้วทุกคนไปไปไปเข้าคิวแข่งเข้าคิวแข่ง ดูซิว่าเราเจอกับใครเอ้ยเดี๋ยวไป burn อะไรตรงทราย burn ตรงนี้ดิ นี่ burn ยางก่อน burn ยางก่อนให้ยางอุ่นๆก่อนนะครับผม โอเคเจอกับรถเปิดประทุนนะทุกคน ไอ้ยะมาดูซิว่า high boost ที่จะได้ประมาณกี่วินะครับเมื่อกี้ low boost นะ ตอนนี้ปรับ boost สุดแล้วนะครับ น่าจะเร็วแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะนะครับผม คิดว่านะคิดว่า <laughs> มาครับเจ๊ 3 2 1 ไป โอ้โหมันออกตัวดีกว่าว่ะมาครับ high boost high boost จังหวะนี้สับ4สับ5สับ6หูกว่า boost จะมาเกียร์5เลยนะเนี่ย ไปครับ200กว่า200กว่าแล้วโอ้โหยังไงครับ13วินะครับผม โอ้โห ได้แค่13หรอนึกว่าจะได้11อะไรอย่างงี้นะ ผมว่าต้องในตัดนั่นแหละถ้าจะได้11เนี่ยนะครับ เหมือนเราเคยวิ่งกันได้ดีกว่านี้นะ เคยวิ่งได้ดีกว่านี้นะครับ ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่านี้ก็เท่านี้ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราลองในตัดดูนะครับ ดูซิว่าในตัดนี่จะ เร็วแรงแค่ไหนนะ เฮ้ยผมอยากท้าคันนี้ทุกคน นี่คันนี้ นี่คันนี้ ท้าเลยครับผม Infamous Classic นะครับผมว่ามันน่าจะแรงน่าดูนะฮะ เดี๋ยวยิงเนี่ยตัดสู้เลยนะครับผม ดูซิว่ามันจะเร็วแค่ไหนกันเชียวนะฮะเอาละครับถึงคิวเราพอดีเลยนะครับผมมาดูซิว่า Toyota Revo Z Edition คันนี้จะสู้ Infamous Classic ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะยิงในตรัสนะครับผม ดูซิว่าเราจะได้ประมาณกี่วินะครับ โอเคเบิร์ยางหน่อยเบิร์ยางหน่อยยางเย็นหมดแล้ว โอเคมา พร้อมพร้อมพร้อม ผมว่ามีสูสีมาคู่นี้นะครับ เอาเรื่องอยู่นะ Infamous มาเจพร้อมที่ 2 1 ไปในตัดครับผม โอ้ ไปครับไปครับจังหวะนี้295 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็ความเร็วลงเรื่อยๆ 10.4 ครับผม ไอ้ยะ เฟี้ยวฟ้าสุดๆนะครับได้ 10.4 วินะครับผม เอาเรื่องมากเอาเรื่องมากโอ้10 วิมีให้เห็นนะครับโอ้แล้วเดี๋ยว แล้ว <laughs> อะไรนะ <laughs> ยังไม่เข้าเส้นชัยเลย <laughs> รถพี่แกแรงเกินแน่เลยเลยยังไม่เข้าเส้นชัยนะครับผม โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับ เอามาถึงก็ได้คิวแข่งอีกแล้วนะโอ้โหอะไรคิวมันจะไวขนาดนี้ ผมเจอกับอะไรเนี่ย Red Deck Dominator นะครับ Red Deck ไอ้คันแรกบอกว่าวะ ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะ เจอคันนี้เจอคันนี้ เฮ้ย รถ muscle car ครับผม มาดูซิว่า muscle car มันจะแรงแค่ไหนนะมันจะสู้กระบะซิ่งได้หรือเปล่านะครับ <laughs> มาพร้อมลุยพร้อมลุย จังหวะนี้ครับ เจ๊พร้อมพร้อมดูไฟไปดูไฟไปครับผม โอ้โห กว่าบูธจะมากว่าบูธจะมาโอ้โหยังไงครับแซงไปแล้วโอ้โหแซงมัดแตงไปแล้วครับทุกคน จังหวะนี้เหยียบได้200กว่าๆนะฮะ แล้วก็เข้าเส้นชัยได้14 วินะครับโอ้โหโอ้โห ขออนุญาตซ่อมรถนิดนึง รถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว โอ้เราไม่ค่อยได้เอากระบะมาแดกหรอกวะเรา รู้สึกว่ารถเรามันอืดๆนะทุกคน เราเคยเล่นแต่รถแรงๆมั้ง นะครับผม500ม้า1,000ม้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเหมือนรถมันจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เนี่ย มาเดี๋ยวอีกสักรอบอีกสักรอบ ท้าใครดีเฮ้ยคันนี้ น่าสนคันนี้สีเขียวเหมือนเราเลยอะ เนี่ยคันนี้สีเขียวเหมือนเราเลย ขอท้าอ้าว เขาไม่เล่นกับเราอะ <laughs> ท้าคันเหลืองได้ไหม ท้าคันเหลืองไปแล้วนะครับผมฟิเซอร์ฟิเซอร์บอกตกลงนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นรถรอเลยนะครับอ้าวพี่มาชนรถผมทำไมเนี่ย โอ้พี่รู้ไหมเนี่ยรถผมแต่งมาตั้งเท่าไหร่นะพี่มาชนรถผมได้ไงเนี่ยโอ้โห มาเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับเจอกับไอ้คันเขียว ไฟนีออนสีเขียวซะด้วยนะฮะ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง นี่เราก็มีแบ็คไฟแป๊บที่ถูกกัน ไป โอ้โหรู้สึกว่าช่วงออกตัวนี่จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ถ้าช่วงออกตัวดีนี่บอกเลยว่าเฟี้ยวแน่นอนนะครับเอาแซงไปแล้วครับผม สับ5สับ6แซงนะฮะ แล้วจังหวะนี้ครับจะเข้าเส้นชัยไปแล้วครับแล้วก็14วิครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยที รถนี่เกือบพังนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน สำหรับการซิ่งรถวันนี้นะเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมซิ่งมากกว่านี้เดี๋ยวเครื่องพังนะไม่ใช่อะไร <laughs> ดูรถมันจะอืดๆเหมือนเครื่องมันจะพังยังไงอยู่ไม่รู้เนี่ยเอา ขับดีๆไม่เป็นเหรอช่างอัน <laughs> ว่าแต่ดาอยากไปเที่ยวไหนต่อไหมเดี๋ยวสมหมายพาไปไปเที่ยวที่บ้านสมหมายได้ไหมเที่ยวที่บ้านเหรอได้สิแต่ว่าต้องไปค้างคืนนะได้เลยดาไม่มีปัญหาเอาละสาวบอกว่าอยากจะไปค้างคืนที่บ้านนะครับผมเฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวนะครับงานนี้ <laughs> หวานหมูหวานหมูสมหมายนะครับจังหวะนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะครับไม่ไปละเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ไปกลับบ้านดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าสาวบอกว่าอยากไปเที่ยวบ้านนะครับ พาสาวเข้าบ้านกันสักนิดนึงนะครับวันนี้นะครับผมแล้วทางเข้าบ้านสมหมายอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้เล่นนานครับผมลืมทางเข้าบ้านไปแล้ว เอาจริงนะทุกคนผมลืมจริง เราเข้าบ้านตรงไหนวะเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอา งงครับงงเดี๋ยวขอขับวนอีกสักรอบหนึ่งเนี่ย <laughs> ลืมไปเลยว่าบ้านอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ โอเค เจอละเจอละเจอบ้านละ เฟียวฟลาวเฟียวฟลาว โอเคครับโอ้แล้วตรงนี้ใครมาสรรหาติดไฟวะเนี่ยดูไฟ <laughs> ก็ว่าไฟมันสว่างจังเลยนะครับผม ไฟบ้านสมหมายนี่คือแบบสว่างโคตรเลยนะครับผม ไปไหนๆก็พาสาวมาบ้านแล้วก็ พาเข้าบ้านกันก่อนนะครับผมเข้าบ้านมาทางนี้ ดาทางนี้ดาทางนี้ เดี๋ยวพามานั่ง ดูทีวีก่อนละกันนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมว่าแต่ดาอยากดูหนังเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูดาไม่อยากดูหนังอ่ะดาอยากดูอย่างอื่นไปเข้าห้องกันเถอะโอ้โหหวานเจี๊ยบ